ไม่เส้นกินพ่อตูเลย
พามาเอาปลาขอนในร่องสวนเฮาจ้า ผู้นำทาง ผู้สิลงเอาพร้อม
นี่ว่าแบบ
มีบ่น้อปลาเนาะ ลงฟอง
เดี๋ยวเกลือไหม
โอ้ยน้ำหลายอยู่ตัวนี้ สะ
มันไหล
สะไปทางไหนฮะ
จ้าถึงโน่นสิ
บ่โอ้ยสะขึ้นนอนแล้ววะ ปลาบ่
เอาหรือไม่
เอ้า
ไม่หลี
อ่า เอ้า ใส่ถุงแยงนี่ก็ อืม ปลาธรรมชาติ อืม นั่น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  อืม สองแต้มอืมตกพอดีจี
มากเอาเลย
มันอยู่ในอุ้มน่ะ มันเป็นเฮ้ยเฮ้ยพุ่นน่ะ
อ้วก
เฮ้ยปลาเข็ง <laughs> ดีดเข้าตาเจ้าของหมดละ เดี๋ยวคู่ให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เดือนหน้าเบิด
เอาถิ่นคือเอา
มันเป็นเสียงปลาขอนพูดปลาขอนใหญ่กว่าขากที่ถึง
เฮ้ยเฮ้ย
หือหือ หือหือ
ทางใดมา
อู้นะ
อ่า
ว้า ว
ไอ้นี่ว้าย
เอ้า
เอา เออ โอ้ย จักวางได้ดอกว่าก็อยู่ เข่งไง ตัวใหญ่ละก่อน ลอกนี่ว่าไปหลายเลย
อืม เอ้ยพุ่นน่ะ
เออใช่ก็
อือ
ใช่ก็ มันเปลี่ยนโอ้ย เขาหนาเขาตาเลย อ่ะอย่าไปเอ็ด
อืม
อึ๊บ
อ้าว อืมมีแต่ตัวงามๆเลยปลาขาว
นี่ก่อน
อืม
นี่ก่อน
พุ่นน่ะอือ
ใส่ใส่หม้อ ตึ๊บ จังใดละบาด
น่ะในตีนนั่นตัวนึง
ตัวสวยเว้ยตัว มาเลยเว้ย เออ
<laughs> ยก ลูกเกิดตำอันนี้ อืม
ไปไป
อืม ค่อยๆบายย้อนหยังย้านบ่หอยบาดมือ
ไปไปไป ไป ไปรู้เปลี่ยนเบิด เจ้ามันว่ากล้ามาแล้วมันไหลมาทุกมือ
อืม
จอบกลางวิ
จะไปเลือกเองดอกยาย
เอาหอยไหม
หอยอ้วนดีแฮงเนาะ
เอาหอยไปก่อน มัน มันเห็ดเหนียว
อืม
อึ๊บมาพี่บาด ค่อยๆขยับ โอ้
ปลาเข็งเอาขึ้นก่อน ดีแต่หน้าเจ้าของ
อึ๊บ
ถ่ายทำวันที่ เก้ามกราเด้อพี่น้อง
เอามื้อนี้ฮอดเก้าแล้ว
อืมเก่าแล้วเก่าแรกของปีแล้ว
ใกล้วัดเด็กก็จะ สองหมื่นมั้ง
เออ สิเอาบนปานใดดอกแม่นเบิ่ง
น้ำมันยังมาเรื่อยๆว่าตายบ่
อืม
ว้าวว้าวว้าว้ว้าว
โอ อืม
ใส่เอ้ยขาวปืนเวิน
อืม อืม ตัวใหญ่
ไหน
น่ะปลาขาว
กินบ่กินบ่
ไปเบิ่งทางพุ่นบัดนี้
ปลาค่อไป
ล้างแล้วเรียบร้อยจ้ะงามขนาดเลยพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดกินดีคอมเมนต์ได้เด้อ คอมเมนต์หน่อยจ้า ทอดปิ้งหมก สวยงาม อืม
สามขวดว่ะ
อืมสามขวด ใส่ถุง ให้แม่แสนหลายกว่าหมู่เลาแบ่งลูกเลากินต่ออีก พ่อใหญ่หมีน้อยคนก็น้อยกว่าหมู่เออพ่อใหญ่หมีส่ำนี้ก็หมกอิ่มดอก
เออว่า
แม่น
อันนี้สองขวดโลด
เออ
อืม
แม่แสนก็เพื่อแม่แตงพ่อแหวนเนาะ ตัวนั้นให้แม่ออม
ไม่เอาก็สิคือเก่าตัว
เออแม่ออมกับลูกเลาคือเก่า เจ้าของเอาแต่ปลาข่อ <laughs> ไปป่น
ที่หาตัว
ปลาน้อยให้พ่อใหญ่กินแม่ใหญ่กินไป จะพาเข้าในบ้านแล้ว งาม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 อยู่เนาะสดสด
อ๋อ
ซ้ำกันบ่ อันนี้พ่อใหญ่หมี
อืม
ผู้เดียวโอ้
อ่าก็ซ้ำกัน
เออ
นี่พ่อใหญ่หนี
อือเอาใส่คุนั่นแหละ
ไปพูดได้บ่
อืม
น้ำปลาหน่อยไว้ก่อน
ลูกน้อง ลูกน้องยามแม่ ต้มปลาป่นก็ได้กินหัวมันนั่นล่ะกับน้ำต้ม นี่สมุนสองตัว
ไปจังหันอีหลาคำแพงโอ้ยสาธุลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้งหามาให้กินให้อยากเด้อสิได้เฮ็ดจังหันเหมือนกันเด้อ
เออ จ้า อืม เราก็เฮ็ดใส่บาตรพอได้ใส่บาตรผู้เฒ่าจ้า
ใส่บาตรตัวละบ่ได้ปลาจักเดียวเดี๋ยวนี้อ้อมหมู
บ่
เออ
<laughs> ปลามาส่งผู้เฒ่า เอาปลาในร่องบักพร้าวว่าแต่บ่มีปลาเลยบ่ได้เอิ้น
เอ้ย
<laughs> เอาร่องเดียวได้แหม
นะ
แบ่งแม่ออมก็ส่ำกันนี่ล่ะพอได้หมกผู้ละหมก ร่องร่องนั้นน้ำมันยังหลายอยู่สิมีปลาแหน่สิพาไปเอา พ่อใหญ่หมีเลาอยู่ผู้เดียว ให้น้อยกว่าหมู่
โอ้ยหลายปานนี้
ว่างหันเออว่างหันให้แม่แสนกับแม่ออม
พอตัวมาอยู่บ่การมาจังซี่
มาอยู่ เจ้าของได้ปิ้งปลาข่อนี่จ้ะกับปลาขาว ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยจ้ามื้อนี้พาปลาขอน หนาวหนาว คลิปหน้าพ้อกันใหม่รักษาสุขภาพทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า